ทาดา กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Khaothiipp ก็คือวันนี้จะมาทำถักผมใส่ไหมให้ดูอีกรอบนึง เพราะว่าคลิปวิดีโอที่แล้วที่ทำไปนะคะ ก็ตอนนี้วิวก็ประมาณ 1,600 1,700 แล้วก็ดีใจว่ามีคนดูด้วย แต่ว่าโดนลิขสิทธิ์อ่ะ ก็คือตอนอัดครั้งที่แล้วใช่ป่ะ ลืมว่า คือทำอัดไปแล้วก็เปิดเพลงฟังไป แล้วก็ลืมว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์ แล้วก็โดนจริงๆด้วย อุตส่าห์แบบเลือกฟังเพลงแบบ cover อะไรเงี้ย เขาก็มีลิขสิทธิ์ของเขาก็เข้าใจ งั้นวันนี้จะมาทำให้ดูใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าเสียดายวิดีโอที่แล้ว มันโดนดูดเสียงหายไปหมดเลย มาดูกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีเหมือนเดิม นี่ก็คือไหมครอสติช แล้วก็กิ๊บเหมือนเดิม แล้วก็หวี เอาไว้แบ่งผม แล้วก็แว็กเป็นแบบไหนก็ได้ แว็กหรือเจลก็ได้นะคะ เริ่มแรกเราจะมาเลือกแบ่งผมที่เราอยากจะทำ ชุบโดยใช้หวีก็ได้ สมมติว่าเราจะทำตรงนี้ โอเค ก็แบ่งไว้แบบให้เป็นขั้นชัดๆเลยเพื่อความง่าย ประมาณนี้ แล้วก็กิ๊บมาหนีบ คราวนี้ไม่เปิดเพลง <laughs> คราวนี้ไม่เปิดเพลงฟังแล้ว เข็ดค่ะ หยิบผมมา1ช่อนะคะ แบบนี้ เพื่อความง่าย เราก็จะใช้เจล หรือแว็ก มาเป็นตัวช่วยในการจับลูกผม อย่างนี้ ก็ลูดมันไปเลย ส่วนลูกผมที่มันแบบมันสั้นๆเงี้ยไม่ต้องเอามานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราถักไปนานๆอ่ะมันจะเจ็บ คือแบบรูดไปได้เลยแบบไม่ต้องกลัวเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องสระผมอยู่แล้ว โอเค ให้มันเป็นปึกๆเงี้ยมันจะทำง่าย เก็บไว้ก่อน ส่วนไหมนะคะ เราก็จะมาทำการวัดขนาดความยาวให้เท่ากับผมเรา อย่างนี้ แล้วก็ทบหลายๆชั้นเพื่อว่ามันจะได้เป็นมัดใหญ่ๆ จะได้สวยเวลาอยู่บนผม เพราะลองทำเส้นเดียวแล้วมันไม่สวยอะ โอเค ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนเลย เดี๋ยวไปทำก่อนนะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ความยาวนี่พอดีผมแล้วก็ หนาประมาณนี้ เริ่มแรกแล้วก็แบ่ง ตรงกลางประมาณนี้ใช่ไหมคะ โอเค หลุดเฟรม <laughs> ก็ หยิบผมขึ้นมาที่เราจับช่อไว้ มันก็จะยังอยู่ แล้วก็ พันเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาเลย เริ่มเลย เห็นกันไหม นี้ แล้วก็ชกไป ถักเปีย3ธรรมดาเลยค่ะ ต้องระวังลูกผมแบบมันจะคอยเข้ามาใช่ป่ะ มันจะทำให้เราเจ็บ ตอนที่แบบใช้ชีวิตอยู่ ถ้าเกิดว่าใครมีไหมหลายๆสีหรือว่าซื้อมาหลายสีเงี้ยมันจะสวยขึ้นนะคะ แบบ ต่อสมมติว่าถักมาตรงนี้ครึ่งแล้ว แล้วก็ต่อไปอีก ต่อไปอีกเงี้ย สวยดีเคยเห็นคนทำ สีชมพูมันก็จะอ่อนๆไปเนอะไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ ถักไปจนสุดปลายผมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกที่เขาแบบถักกันทั้งหัว เขาจะถักไปเรื่อยๆจน แบบได้แบบยาวๆเลยแบบอยากได้ยาวขนาดไหนถักไปเลย ก่อนนะ พอมันจะเหลือ2อันนี้ใช่ปะ เราก็หยิบได้มา แบ่งเป็น3ไปเลย ต่อเลย ชุบ หรือจะตัดเลยก็ได้นะคะ นี่เปียก็จะเป็นอย่างนี้ ธรรมดาเลย เสร็จแล้วใช่ปะ เราก็ อาจจะถ้าเกิดว่าได้มันเหลืออย่างเงี้ย ถ้าเกิดเหลือยาวกว่านี้อาจจะใช้ตัวมันเอง พันมัด หรือว่าจะใช้หนังยาง นี่ ใช้หนังยางมัดไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ปลายน่าเกลียดไหม อ่ะ ดีละ ดีกว่าเดิม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไหน เอาดี แล้วมาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย